ในเกมที่เอสตาดิโออัลเฟรโด ดิสเตฟานโนหากราชานุขาวเรอัลมาดริดสามารถบุกไปคว้า สาม แต้มได้ที่นั่น จะทำให้กลายเป็นแชมป์ลาลิก้าสเปนประจำฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ทันที โดยที่พวกเขาไม่ต้องไปสนใจผลการแข่งขันของคู่บาร์เซโลนาแหละครับ และแล้วราชานุขาวก็ได้ฮีโร่คือคาริมเบนเซม่าซัลโวไป สอง ประตูช่วยให้ทีมชนะเรือดำน้ำสีเหลืองเบเยเรลไป สอง ประตูต่อหนึ่งทำให้พวกเขากลายเป็นแชมป์สมัยที่ สามสิบสี่ แห่งลีกสูงสุดแดนกระทิงดุ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเหนือกว่าคู่แข่งเบอร์ใหญ่จากแคว้นกาตาลุญญาอย่างไอ้ต่างดาวบาร์เซโลนาถึง แปด สมัยให้แล้วนะครับ นี่ถือเป็นการคว้าแชมป์ลีกได้ครั้งแรกนับตั้งแต่ซีซั่น สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด มันยังรวมถึงตัวกุนซืออย่างซีนาดีนซีดาน ที่สามารถกอบโกยแชมป์ได้ถึง สิบเอ็ด รายการ ในการนั่งแท่นนายใหญ่แห่งถิ่นซานติอาโกเบนาเบล ตลอด สอง ช่วงที่คุมทีมแหละครับ และนี่อาจจะเป็นปฐมบทเท่านั้นของซีดานในการคัมแบ็กรอบที่ สอง เพราะการคว้าแชมป์แรกได้นั่นหมายถึงความเชื่อมั่นของลูกทีม และก็แฟนบอลที่มีต่อโค้ชนะครับ และชิชูได้ให้สัมภาษณ์กับความรู้สึกในการคว้าแชมป์ลีกสมัยที่สองของเขาว่า มันเป็นความรู้สึกที่สุดยอดมากๆ ผมไม่รู้จะพูดยังไงกับความรู้สึกของผมตอนนี้แชมเปี้ยนส์ลีกก็คือแชมเปี้ยนส์ลีกแต่แชมป์ลีกมันทำให้ผมแฮปปี้มากกว่า เพราะลาลิก้าเป็นอะไรที่มหัศจรรย์ นั่นคือคำเปิดใจของกุนซือในวัย สี่สิบแปด ปีแหละครับ ส่วนทางด้านของฟลอเรนติโน เปเรส ประธานสโมสรของมาดริดก็ได้แสดงความยินดีว่าแชมป์นี้แสดงให้เห็นถึงความพยายามของทุกคน และนี่คือแชมป์ลาลิก้าที่สุดพิเศษในหน้าประวัติศาสตร์ของมาดริด และคอบอลทุกท่านล่ะครับ มีความรู้สึกอย่างไรกับการครองแชมป์ลีกครั้งนี้ของมาดริด อย่าลืมเลื่อนลงไปคอมเมนต์บอกไว้ด้านล่าง และที่สำคัญ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ